หุ้นจีนจะมีอยู่สองคำคือ Ashare
อืม
กับ Hshare
ค่ะ
ความแตกต่างของเขาเป็นยังไงบ้างครับครูเฟิร์น
อ่ะทีนี้ถ้าเรามาดูความแตกต่างนะคะ จะพบว่าถ้าอธิบายง่ายสุด Ashare เนี่ยก็คือตลาดที่เทรดหรือว่าซื้อขายในจีนแผ่นดินใหญ่ Hshare ก็คือตลาดที่ซื้อขายในฮ่องกงนะคะ แต่ว่าเป็นบริษัทจดทะเบียนหรือว่าเป็นบริษัทที่มีเจ้าของนะคะ เป็นคนจีนเหมือนกันนะคะ แตกต่างกันตรงนี้ค่ะ คือ Ashare เนี่ยจะซื้อขายได้นะคะ ก็ต่อเมื่อเป็นนักลงทุนที่เป็นคนจีนเท่านั้น หรือไม่นะคะก็เป็นนักลงทุนสถาบันที่เป็นนักลงทุนต่างชาติอันนี้ได้ได้สิทธิพิเศษ แต่ถ้าเป็นนักลงทุนทั่วไปอย่างเราคนไทยนะคะหรือว่าคนสหรัฐเนี่ยจะไปซื้อขายในตลาด Ashare เนี่ยไม่ได้นะคะยกเว้นเป็นนักลงทุนสถาบัน คือเป็นบรรดาบริษัทจัดการลงทุนเป็นต้น ซึ่ง Ashare จะมี สอง ตลาดนะคะก็คือเซี่ยงไฮ้กับตลาดหุ้นเซินเจิ้นและซื้อขายด้วยเงินหยวนนะคะส่วน Hshare นะคะก็คือตลาดหุ้นจีนเนี่ยแหละค่ะและเอ่อที่ไปซื้อขายในตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะคือบริษัทจดทะเบียนจีนที่ไปซื้อขายในตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะซึ่ง H ก็มาจากฮั่งเส็ง Enterprise Index นั่นเองนะคะแล้วก็ซื้อขายกันในรูปของเงินฮ่องกงดอลลาร์ส่วนหุ้นที่จดทะเบียนซื้อขายนะคะก็จะมีทั้งหุ้นที่ประเทศจีนแล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยหลายคนบอกว่าอย่างที่เราเคยได้ยินอย่างตัว Ant Group นะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกเลื่อน ไอ พี โอ ไปในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน อย่างนี้เขาเรียกอะไรนะคะถ้าซื้อขายทั้งสองตลาดก็คือทั้ง Ashare ทั้ง Hshare เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น Dual Listing นะคะก็คือเป็นการซื้อขายทั้งสองตลาดเลย ซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าในปัจจุบันนี้ถ้าถามว่านักลงทุนทั่วไปจะไปซื้อขายเนี่ยอาจจะสะดวกกว่าถ้าไปซื้อขายใน Hshare ก็คือไปซื้อบริษัทจดทะเบียนจีนในตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะแต่อีกหนึ่งกระดานที่น่าสนใจก็คือในตลาดหุ้นสหรัฐที่มีหุ้นจีนเข้าไปซื้อขายอยู่นั่นเองค่ะก็จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ A ก็คือจีนแผ่นดินใหญ่ H ก็คือในตลาดหุ้นฮ่องกงที่ซื้อขายบริษัทจดทะเบียนจีนค่ะ